J K จันทร์อังคารพวกกู J K จี ที อาร์ พวกกู V A K กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู J K จี ที อาร์ พวกกู V A K กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
สะพานปลาสะพานปลา
ชมเต็ม
ผมว่าแก๊งเรามันหูตึงเลยนะช่วงเนี้ย พูดกันดังทุกคนเลยเดี๋ยวนะ ข้างหลังครับสนุก
ลืม
สนุกสะพานปลาสะพานปลาสะพานปลา
อืม เอาจริงๆไม่อยากทำแบบนี้เลยนะ ผมผ่านตรงนี้มาเยอะแล้วไม่หมายถึงหมายถึงแค่พูดเฉยๆแต่ผมก็ต้องแคร์คนในครอบครัวผมอยู่แล้วไง จะซับหมดดีกว่าใจเย็นทุกคนเลย อย่าสั่ง
ตายเลยเพื่อน โดนหลอกเป็นควายอ่ะ
ถามว่าตอนนี้สงสารไหมสงสารนะเว้ยแต่ถ้าย้อนกลับไปอ่ะ สิ่งที่มันทำกับเราอ่ะ มันไม่ใช่ไง ด่าทรงด่าสูตรอย่างเงี้ย แล้วสูตรผมมีใครอยู่อ่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือต้องแคร์คนในครอบครัวเราให้มากครับ แคร์คนอื่นมากไปก็กลับมาทำร้ายตัวเราเอง ฮะ
ลุง
ไปแล้ว
ใช้บุหรี่ยี่ห้ออะไรอ่ะไม่ดับด้วย
ไอคอร์
ตกมาแล้วกลับไปไม่ได้แต่
เอช เค ไอคอร์
เริ่มใหม่เสมอค่ะ
ขอ
ไปบ้านไอ้นี่กัน ไปบ้านสกอตกัน
มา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 
นี่ฝนตกด้วยโคตรเท่
บอลมาขับดีลำโบมึงอ่ะ
ได้ได้ได้มันไม่เข้ากับเบ้าหน้าว่ะจุกถอยดีกว่า
ที่มาฟังความโง่ของเยี่ยบอลนะเดินเขาหลอกว่าเขาใส่
มึงเลือกเลยว่ามึงจะเอาใครคนหนึ่งอ่ะแจ็ค จบไปสี่คน มึงจะเอาใคร
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันมีหลายคนตอนนี้สองสามคน ดูหน้ามันกันว่าหน้ามันเป็นไงตอนเนี้ย
ก็เลิกทำแบบนี้แล้วนะกูน่ะ ไม่คิดเลยว่าต้องกลับมาทำแบบนี้ อยากโดนล้างแค้นจุง
สวัสดีครับ
บ้านอยู่ไหนวะกูลืมอ่ะ แจ็คบ้านอยู่ไหนอ่ะกูลืมอ่ะ ประมาณนี้มั้ง แจ็คมึง เอฟ เค แน่ไอ้เหี้ย เจอละ
สามแล้วครับครีเบิร์ทีวีทาแดง
นะ ไอ้แจ็คหายอ่ะ รอไอ้แจ็คก่อน
เออค่อยไปค่อยรับ
เอาไม่โชว์กลัว <laughs> หล่อไปเหรอ
โอเคเพื่อน
อยู่ขวานี่
บอกเขารอไอ้แจ็คก่อน
จังหวะนี้เขากำลังเศร้า
ใช่
ไอ้พิงค์เติมน้ำมัน ไอ้เหี้ย
ซิทคอมซิทคอม
พี่ติดเทิร์นโปรให้พี่ตูนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ พี่ตูนจะเข้ามารามวงการเหรอ
น้อง
เนี่ยอ๋อเหรออ้าว
แล้วหนูเฝ้ารถนี่ไว้หนูเฝ้ารถนี่ไว้
แล้วดูหน้าหนู
มาอยู่ด้วยดิมาดิขออยู่ด้วยดิ อยาก
สี่เดือนแล้วครับคุณลุง
Hey, wake up.
ไอจีไอจีไอจี ไอจี ถ้าสมมติว่าอันนี้สมมตินะสมมตินะ ถ้ามีแบบว่าเราแพ้ใครสักคนแก๊งนึงอะแล้วเอาไปขอจบอะ แล้วเขาขอชีวิตลุงอะมึงมึงจะให้ปะ
ไม่ให้อ่ะ
เออไอ้เหี้ยใครจะไปให้สัตว์ยาว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงพยาบาลกำลังไปครับ
เออไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
ไปครับลุง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมตกรถ
เออไอ้เหี้ยมันรักชีวิตตัวเองอยู่แล้วสัตว์ มันมาเอาตัวเองรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูจะบอกมึงนะไอ้แชงได้ยินปะ
แต่กูไม่ปล่อยลุงตายนะบอกไว้ก่อนเนี่ยกูต้องตายกับลุงอ่ะบอกให้
ถ้ามึงอยากอยู่กับกูอ่ะบอก แต่ไม่ใช่วิธีการแบบนี้นะ
ได้เข้ามาไอ้สัตว์
อะไรนะครับ
ถ้ามึงอยากอยู่กับกูอ่ะ บอก
ไฮครับพี่แทนนน
จากใจ
แบบเอาความเก่งเก่งไว้
ไม่ใช่วิธีการที่กูบังคับมึงแบบนี้
แต่ไม่ได้แบบเอาความเก่งไว้ปกป้อง
ถ้าวันไหนมึงอยากกลับมามึงก็บอก
คนรัก ตัวเองรักอะไรเงี้ย เออนี่
แต่มึงอาจจะได้เห็นเพื่อนมึงตายอีกคนนึงนะ
เอ้าเหี้ยกูเปิดตะโกนอยู่ไอ้สัส เออเหี้ยไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ทันแล้วเซิร์ฟ
แต่ความแต่แต่ความจริงไงเหี้ยแบบ เก่งอะเก่งอะแอคอะเอาไว้แอคสาวอะไรเงี้ยแต่คนที่ตัวเองรักปกป้องไม่ได้อะกูงงว่ะน้อง ไอ้เหี้ยเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากฉลามเป็นกระเช้าดีกว่ามั้งแบบขอโทษครับอะไรเงี้ย เนาะ ไอ้เหี้ยตะโกนอีกแล้วไอ้สัตว์
แล้วมึงจะมา
ที่ทำให้รอครับทุกท่าน
มึงจะคุยเลยมึงจัดการเอา
ดีค้าบบบ
เอ่อ ผมเอาตัวแชงค์มาเทรด กับคนในแก๊งคนหนึ่ง คนในแก๊ง ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ อันนี้ผมเป็นคนเลือก
ปล่อยจะปล่อยเลย
ผมขอเทรดแชงค์กับอืม ใครดีนะ เอาใครดี บ๊อบบี้เดินมาข้างหน้าไหนอยบ๊อบบี้
ครับ
ไม่เอาอะหน้ามึงโง่ไปกลับไป
<laughs>
กลับไป ถอยหลังไปเลยไม่ใช่มึง
ให้ไปอยู่แอคสาวดีแล้วให้ไปอยู่แอคสาวดีแล้วไปไปไปกลับไปมึงอะ
เดินกลับไปดิ เดินกลับไป
ชิว
กลับไปในแถวมึงเอาน้ำร้อนมาราดมาดิไอ้เหี้ยเหมือน
เศษขวะไอ้เหี้ยไอ้ดิ
มึงหันกลับไปนี่มึงจะมึนเลยอะ
อืมเซฮายอยู่ปะ
อยู่
อยู่ไหนครับเซฮายอยู่ไหนครับเนี่ย
คือเนี่ย
อืม โกนหัวเลยเหรอวะจะบวชได้ไง
รายการที่อะไรสักสักอย่างเลยวะไอ้เหี้ยจุก
ไม่เอาถ้ามึงจะบวชแล้วกูอนุโมทนาบุญไหมไม่เอาเดี๋ยวเอาเขาบ้าเดี๋ยวมาเขาบ้ามาเทรดมา แทง แทงแล้วห่อเลยครับ
สุดยอดกูไม่ต้องพูดด้วย
ผมขอเป็นคนตายเองได้ไหมครับ
ไม่ได้แชงไม่มีสิทธิ์เลือกครับ
เอาล่ะพี่พี่ไปดูแลแก๊งต่อนะครับผมเองไม่เป็นไรครับ
พี่โนพี่โน
มันจะได้เดินหน้าต่อได้ไงถ้าไม่มีพี่ทุกคนมันจะไม่มีไม่มีสิ่งที่เดินต่อ
เจ๋เขาเท่อะ
เรียกเรียกมันเหมือนนะผมเรียกกันนี่ก่อน เรียกสับปะเหร่อครับ
เท่ไปเปล่า
ไอจีไอจี
แข็งเอาดิ
พี่ขอโทษเหรอ
มันมันมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ทำเลย มัน
ขอด้วยครับ
อ๋อด้วย
เอาไปอยู่ตรงแชงเลยครับแชงอุ้มเลยครับ ครับแล้วก็อยู่กับสกอตเลยครับ
ได้ช็อต
เดี๋ยวผมจะดูชื่อขึ้นนะครับ
เพลงประกอบมันจะเป็นเพลงเศร้า
ครับ
ครับฝากเลยครับ
แคปชั่นว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้ว่ะ
น้อง สกายมา
ขอบคุณนะครับแชง
เหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณนะ
คุณไม่จบตรงนี้เราก็ไม่จบกับคุณเหมือนกัน
แต่ศูนย์เปล่านะ
ไม่มีโอกาสจะไปงานศพนะครับผม อย่าลืมบัตรเชิญนะ
ทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้วแชงทำได้อยู่แล้วสบายสบายสบาย
แต่หน้าเวทีเราไปเคลียร์ของเราต่อ
ลุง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 แชงเรียกอ่ะลุง
ลุงครับ
ครับ
แล้วทุกอย่างก็คือจบหมดใช่ไหมครับสัญญา
ใช่ครับไม่มีความแค้น
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มีความแค้นต่อกันทุกอย่างจบครับ
ใช่ครับ จบหมด
ผมไม่อคติแล้ว
ไม่อคติครับ ผมไม่อคติกับพี่น้องผม แต่ว่าผมอคติกับพวกหน้าไหว้หลังหลอก
เราอยู่ด้วยกันมานานเว้ยแชงเรารู้กันอยู่แค่นั้นแหละ
กูรู้อยู่กับมึงอ่ะแชงกูไม่ได้เกลียดมึงและกูก็ไม่ได้เกลียดคนที่อยู่กับกูมานานแค่นั้นเอง
เราเจอกัน
กูรักมันเหมือนเดิมเหมือนเดิมไหมแค่นั้นนะ
แชงมึงทำได้อยู่แล้วทำให้แบบประเทศชาติสูงขึ้นอะไรเงี้ยสู้
หน้าเวทีไว้หน้าเวที
ได้เวทีทุกคนปะเจอกัน
ถ้าวันไหนมึงอยากได้จุดเริ่มต้นแบบใหม่อ่ะมึงโทรมาหากูนะแต่ถ้ามึงตัดสินใจกูก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะ
แชง